ขอมาให้แล้วพี่ ใครจะรับกี่กระสอบ รีบพิมพ์ได้เลยใครจะรับกี่กระสอบรีบพิมพ์ได้เลยราคาอยู่ด้านบนรหัส ซี เอฟ กระสอบใหม่อยู่ด้านบนสิบหกกระสอบเท่านั้น สิบหกกระสอบเท่านั้นนะคะ สิบหกกระสอบเท่านั้น กางเกงยีนรวมวินเทจมีฮิปฮอปปน
ฮิปฮอปฮิปฮอป
อ่ามีฮิปฮอปปนมีกระบอกปนและที่สำคัญเขาจะได้งาน ยู เอส เอ และเม็กซิโกเยอะมากๆอันนี้เอาเอารีวายซิปไปหน่อย ที่สำคัญคือเขาได้ ยู เอส เอ เม็กซิโกเยอะมาก เยอะมากค่ะพี่หลักๆแล้วที่เราเปิดนี่ก็คือเม็กซิโกเนาะได้เยอะและผู้ชายออกเยอะมากค่ะ
อ่า
ผู้ชายออกเยอะมาก พี่จ๋า กระสอบแปดสิบตัวตกเฉลี่ยตัวละสี่สิบแปดบาทงานเข้มๆแบบนี้ผู้ชายเยอะๆแบบนี้เอาไปทำราคาดีไหมคะ
ดี
ดีไหมคะ
ดีมาก
เออดีไหมคะ พี่ฟิล์ม
ดีมาก
ยูเอสเอตัวนี้
ยู เอส เอ ค่ะ กระสอบใหม่รีบพิมพ์ได้เลยค่ะพี่หากระสอบใหม่รีบพิมพ์ได้เลย
สวยมากเลย
เอ็ม สามสิบ เว้นวรรคจำนวนค่ะ หกพันเก้าร้อย ไม่ต้องเอาไป ขอราคาเท่ารอบที่แล้วมาให้ขอนานมากกว่าจะให้ นานมากค่ะเอียง เกงไม่ตรงเออเหลือ สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะ ตกเฉลี่ยตัวละสี่สิบแปดบาท
ยู เอส
ยู เอส เอ ผู้ชายออกเยอะมากกางเกงยีนตัวละสี่สิบแปดบาทแต่พี่ได้งานเบอร์หนึ่งเกรด A ในราคาที่พี่จ่ายคือเกรด C แต่คุณภาพคือได้เกรด A ไปเลยเออนั่นดู Red Head ผู้ชายอีกแล้ว
เข้มอย่างนี้
เอ็ม สามสิบ เว้นวรรคจำนวนมาเลยเร็วๆหมดแล้วหมดเลยนะคะอันนี้ก็คือถ้าหมดปุ๊บอีกสี่เดือนค่ะพี่แล้วณถึงวันนั้นไม่รู้ว่าเขาจะให้อีกหรือเปล่า อันนี้ก็คือขอแบบว่า กราบวิงวอนมากค่ะ
ยู เอส เอ
ยู เอส เอ ค่ะ ตกเฉลี่ยตัวละสี่สิบแปดบาทพี่
งาน ยู เอส
ขึ้นอีก ผู้ชายออกเยอะมากค่ะพี่ ผู้ชายออกเยอะมาก
ตอนนี้ก็ผู้ชาย
เห็นไหม สีเข้มมาก ผู้ชายออกดีมาก สามแปดแปดแปดเท่านั้น กระสอบใหม่ เอ็ม สามสิบ เว้นวรรคจำนวน กระสอบใหม่ เอ็ม สามสิบ เว้นวรรคจำนวนค่ะ
นี่ก็ผู้ชาย วินเทจ
รอบนี้แค่สิบหกกระสอบนะคะรอบนี้แค่สิบหกกระสอบรหัส ซี เอฟ กระสอบนี้รอเรือห้าค่ะ
นี่ก็ผู้ชาย
รอเรือห้าค่ะ ใครจะรับกระสอบนี้พิมพ์รอเรือห้าได้เลย
เราได้ผู้ชายเข้มปี
สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นพี่
เข้มมากดูผู้ชายตัวนี้
ชายออกเยอะมากพี่ชายออกเยอะมาก
นี่ก็ผู้ชาย
สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะ
เม็กซิโก ทำราคาสบายเลย
รหัส ซี เอฟ กระสอบนี้รอเรือห้าค่ะพี่
นี่วินเทจเอวสูง
รหัส ซี เอฟ กระสอบนี้รอเรือห้าค่ะ
นี่แก๊ป
รอเรือห้า
วินเทจ
แก๊ปวินเทจผู้ชาย ยู เอส เอ ค่ะ
ปลายนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีผลิตแล้วพี่
เบากระดุมด้วย
จัดให้เลยค่ะ
การดำตรงเม็ดเลย
การดำทุกเม็ด สี่สิบแปด บาทเท่านั้นต้นทุนในกระสอบ งานผู้ชายออกดีมาก
นี่ป้ายนี้ไม่มีแล้วครับเนี่ย
เออเอาไปใกล้เลย
เป็นผู้ชาย
ใกล้ๆเลย รอเรือห้าพี่ สามพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท
อย่างเข้ม
ใครที่ไม่ทันรอบที่แล้วมาจัดรอบนี้ได้เลย ใครไม่ทันรอบที่แล้วมาจัดรอบนี้เลยพี่
นี่กับผู้ชาย ตอนนี้ก็ผู้ชายนะลูกค้า คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณนาย
นี่สวยมาก
รอเรือห้าค่ะพิมพ์ได้เลย
ให้ไวเลย
เข้มๆเลย นี่ก็ผู้ชาย
นะเห็นไหม ผู้ชายเยอะมากรอบที่แล้วลูกค้าไม่ทันหลายคนนะไม่ทันหลายคนเลย
ผู้ชาย
รอบนี้รีบพิมพ์เลยค่ะพี่ พอรอบที่แล้วเนี่ยลูกค้าถามหลายคนมากเลยบอกว่าเออพี่ไม่ทันพี่ไม่ทันอะไรเงี้ย หมดเวลาแล้วบินมันยกเลิกออเดอร์ไปพอยกเลิกออเดอร์ไปปุ๊บคนอื่นก็พิมพ์ ซี เอฟ ต่อก็ไม่ทันอย่างเงี้ย อันเนี้ย
เลดเฮด
จัดให้แล้วนะคะพี่จัดให้แล้วนะ ถ้าใครที่ไม่ทันอีกรอบนี้ก็คือพี่ต้องรออีกทีนึงก็คือสี่เดือน พี่ต้องรออีกทีสี่เดือนค่ะ จัดให้แล้วค่ะ
สวัสดีครับผู้ชาย
สามแปดแปดแปดจ้ะ
เลดเฮดเม็กซิโก
สามตะเข็บ สวยมาก ของผู้ชาย วินเทจจ๋าเลยอ่ะ
นี่ถ้าถ้าเราเปิดหน้าร้านอ่ะมันจะสว่าง
ตัวนี้ก็ เม็กซิโก
มันจะสว่างมากกว่านี้
ผู้ชาย
นี่มันตึ๊บๆอยู่
ใช่อันนี้มันมันมันมืด มันดูมืดดูมัว
สวยนะเนี่ย
จริงๆแล้วกางเกงมันสีสดมากนะ กางเกงมันสีสดมากเลยใช่ ผู้ชายออกดีมากค่ะพี่หาผู้ชายออกดีมากใครอยากจะรับกระสอบนี้รอเรือห้าเลยค่ะพี่
วันนี้ก็เคิร์กเล่นเม็กซิโก
ผู้ชายอีกแล้วเห็นไหม
เยี่ยสี่จี
น่ะเข้มมากพี่เข้มมากใช่เดี๋ยวเราหันหน่อยได้ไหมเพราะว่าไม่ไม่ไม่นี่แล้วอ่ะเราเราขยับออกไปตรงนี้หน่อยได้ปะ
มีเว็บเว็บหรือเปล่า
เนี่ย ขยับมาหน่อย อืม เออพี่อยากให้ลูกค้าเห็นแบบ เห็นสีของมันชัดๆอะว่าเฮ้ยมันมันมันสวยจริงๆนะเว้ย มันมันสวยไม่แพ้ล็อตที่แล้วเลยนะ ไอไอรอบเนี้ย เพราะว่ารอบที่แล้วลูกค้าหลายคนก็ถามมาเออไม่ได้ไม่ได้ใช่ปะ ไม่ได้กันเยอะอะไรอย่างเงี้ยรอบที่แล้วอะ เอออ่ะเดี๋ยวหันมาด้านหน้า ให้ได้เห็นกันชัดๆเลยพี่มา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหันมาด้านหน้า รอเรือห้านะ กระสอบนี้รอเรือห้า นี่ให้พี่ได้เห็นชัดๆเลยว่าเฮ้ยมันเข้มจริงๆพี่ เข้มจริงๆเข้มมาก เข้มมากจริงๆค่ะเห็นไหมคะสีจริงเข้มมาก เชื่อแล้วยัง รอเรือห้าพิมพ์ได้เลยพี่รอเรือห้า รอเรือห้าค่ะ รอบที่แล้วลูกค้าไม่ทันเยอะมากค่ะรายการนี้ลูกค้าไม่ทันเยอะมาก
ผ้า เนื้อทราย ผ้าเนื้อทราย
อืมน่าดูดิ เห็นไหมพี่สวยจริงๆคือเขาสวยเขาเข้มเขาสะอาดแล้วผู้ชายก็เยอะค่ะพี่ ตกเฉลี่ยตัวหนึ่งสี่สิบแปดบาทงานผู้ชายออกเพียบ
ตัวนี้ก็ผู้ชาย
เออ งานผู้ชายเพียบ น่าดูดิ
เข้ม เข้มปี
แล้วคือแบบส่วนใหญ่ก็แบบว่าเม็กซิโก ยู เอส เอ เม็กซิโก ยู เอส เอ เยอะ ดูงานได้เลยพี่เห็นไหมคะนี่แบบเราเอาออกมา ขยับมุมนิดนึงนะให้ลูกค้าได้เห็นนะ
ตัวนี้ก็เม็กซิโกผู้ชาย
เมื่อกี้มันอยู่ด้านในแล้วมันมัน ไม่มีแสงไง
ผู้ชายเม็กซิโก
ในร้าน ผู้ชายเยอะมากพี่ ตัวละสี่สิบแปดบาทเท่านั้นค่ะตัวละสี่สิบแปดบาทเท่านั้น รอเรือห้าค่ะกระสอบนี้แล้วก็รหัส ซี เอฟ กระสอบใหม่ เอ็ม สามสิบ จ้ะ อันนี้มีแค่สิบหกกระสอบนะคะ และถ้าหมดรอบนี้ก็คือพี่ต้องรออีกสี่เดือนนะคะ ตัวนี้งาน ยู เอส ใช่ไหม
ยูเอเด
ว่าแล้ว
เรสเรสเรส
สี่สิบแปดบาทเท่านั้นพี่ ตัวละสี่สิบแปดบาท ทำราคาได้สบายๆเลยเพราะผู้ผู้ชายแบบเพียบอะ ผู้ชายเพียบ
ยูเอ
อันนี้รอบก่อนอะบูบอกลูกค้าว่า
ยู เอส
ยู เอสอีกแล้วเห็นไหม
ผู้ชาย
ราคาอยู่ในตู้สองร้อยดอลลาร์นะคะสองร้อยดอลลาร์ เจ็ดพัน กว่าบาท แล้วคือเราขายลูกค้าเนี่ย หกพันเก้าร้อย เราขายลูกค้า หกพันเก้าร้อย นี่เราเราก็ขายขาดทุนนะไม่ใช่ว่าเราไม่ได้กำไรนะเราขายขาดทุนนะเราถูเฉลี่ยกันไป เออ และอันเนี้ยก็คือ
นี่ก็ผู้ชาย
ขอ เฮียเขาบอกว่าเฮ้ยรอบที่แล้วลูกค้าน่ะไม่ได้อันเนี้ยเยอะ ซี เอฟ ไม่ทันเยอะ
อเมริกัน
American Eagle ก็เลยขอว่าเนี่ยขอจัดราคาเท่ารอบที่แล้วได้ไหมมันมีแค่สิบหกลูกเองขอจัดได้ไหมเขาก็เลยแบบเออเอาให้ให้ก็ได้ คือการที่เขาให้อย่างเงี้ยพี่เขาไม่ได้มีกำไรเขาขาดทุนเยอะมากนะคะ ขาดทุนเยอะมากค่ะ แต่ก็คือยอมให้ อืม
ผู้ชาย ผู้ชายออกเยอะกว่าผู้หญิง
ใช่ผู้ชายออกเยอะกว่า
เนี่ยยกมามีแต่ผู้ชายผู้ชายเลย
ใช่ เอ็ม สามสิบ รหัสกระสอบใหม่ค่ะพี่พิมพ์เลย
สวย ผ้าสดๆดิ
นี่ก็ผู้ชาย
อืม เอ็ม สามสิบ พี่เหลือสามแปดแปดแปด
นี่ผู้ชาย
ผู้ชายอีกแล้วเห็นไหม
เข้มอย่างนี้
สุดๆอ่ะสุดๆอ่ะ คือเมื่อกี้อ่ะมันดูแบบว่ามืดมัวไงเพราะว่าเราไลฟ์อยู่ด้านในอันนี้เราก็เลยขยับมุมกล้องออกมาด้านนอกนิดนึงเพื่อให้ลูกค้าได้เห็นว่าเฮ้ยสีจริงๆมันเข้มจริงนะ มันเข้มมันสะอาดจริงๆนะสีมันสวยจริงนะมันไม่ได้แบบว่าดูเหลืองๆมัวๆเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหมเออเมื่อกี้มันอยู่ด้านในแล้วมันก็เลยดูแบบดูเหลืองดูมัวไงแต่จริงๆคือสีกางเกงมันเป็นแบบนี้เลย
งาน ยู เอส งาน ยู เอส
ยู เอส เอ ค่ะ
มันจะลางๆหน่อยนะรุ่นเก่า
บอกแล้วว่า ยู เอส เม็กซิโกเยอะจริงๆพี่อันเนี้ยสิบหกกระสอบพี่สิบหกกระสอบ สิบหกกระสอบเท่านั้นค่ะ
นี่ก็เม็กซิโก
ผู้ชายรูดรูดรูดผู้ชาย
ผู้ชาย
ผ้าเขาจะเป็นผ้าแข็งเขาจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร cotton ร้อยเออเขาจะเป็น cotton ร้อยผ้าแข็งจะไม่ค่อยมีแบบว่า skinny ผ้ายืดอะไรพวกนี้นะ ตัวนี้ก็งานรุ่นเก่าไหม
ยูเอเด
ยู เอส เอ เอ็ม สามสิบจ้ะพี่
นี่แค่เก่า
แคร์รุ่นเก่า คือเขาเป็นสไตล์วินเทจอะทรงเขาก็จะเป็นแบบนี้
สี่สอง
เขาจะไม่ได้แบบว่าเป็นเดฟแฟชั่น skinny ไม่ใช่
สี่สองขาลั่น
เออเขาจะเป็นงานรุ่นเก่าที่แบบว่า
ผู้ชาย
สามสิบสี่สิบปีมาแล้วอะเออซึ่งงานพวกนี้ตอนนี้มันหายากมากพี่
นะมีต่อปีข้างในด้วยหนึ่ง
หายากมาก
หนึ่งเก้าเก้าแปด
อ่าปีไหน
หนึ่งเก้าเก้าแปด
หนึ่งเก้าเก้าแปด อืม ส่วนใหญ่นะที่เรายกมานี่นะผู้ชายนะ
ผู้ชายยูเอ
เออ เนี่ยผู้ชายอีกแล้ว
ไปบอกเลยยูเอ
เนี่ยไม้ใกล้พี่พี่พี่ฟิล์ม เอ็ม สามสิบ เว้นวรรคจำนวนได้เลยค่ะ เอ็ม สามสิบ เว้นวรรคจำนวนได้เลยค่ะพี่ ใครจะรับกระสอบใหม่ เอ็ม สามสิบ เว้นวรรคจำนวนได้เลยค่ะ
วินเทจผู้หญิงตัวเลข
นี่แต่เหมือนงานงาน เป็นทองเหลืองอะ
ยูเอ
เหมือนงานยังใหม่อยู่เลยเพราะว่าไอตัวได้ด้านหลังอะ
นี่ไป
<laughs> ยังอยู่ใช่ ยู เอส ของผู้หญิงค่ะตัวนี้
อืมผู้ชาย
ผู้ชายเยอะมากโอ้ สามแปดแปดแปดพี่ จัดไวๆเลยจ้ะ
เคิร์กแว่นผู้ชาย
พี่อะบ่า อุ้ยลูกค้ารอบที่แล้วมาดูอยู่ไหมเนี่ยอยากจะให้ได้จังเลยอ่ะ เดี๋ยวไม่เห็นไม่ทันอีกอ่ะ
ลูกเล่นผู้ชาย เม็กซิโก ตัวนี้ก็ผู้ชาย
สวยมาก
ดูงานหยิบมาแต่ละตัวนี่คือแบบ มันเป็นใช่สุดอะเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
สุดๆ
กางเกงฮิปฮอปเนี่ย
ขาใหญ่
เนี่ยป้ายใหญ่เนี่ย บักกี้ไหมพี่ขอดูดิฟิล์ม เออนั่นไง ไหนหันป้ายด้านหลังมาหน่อย อันนั้นไงบักกี้บอยพี่ก็ว่าแล้ว
เออใช่บักกี้บอย
เออ บักกี้บอยลูกค้ากางเกงฮิปฮอป
ขาใหญ่มาก
โอ้ กางเกงเด็กฮิปค่ะบักกี้บอย หลายตังนะ
แพงนะฮิปอะ
แพงด้วย บักกี้บอยอ่ะแล้วเจอทุกรอบด้วยนะ
เจอทุกรอบ
รอบที่แล้วเราเปิดก็เจอ เจอทุกรอบเลย
เอวสูงวินเทจ
เอวสูงวินเทจผู้หญิงค่ะ จอแดนนะผู้หญิงเจอน้อยมากนะ ส่วนใหญ่ก็คือเจอผู้ชายมากกว่าพี่ เอ็ม สามสิบ เว้นวรรคจำนวนเลยจ้ะพี่ พิมพ์ได้เลยค่ะสำหรับกระสอบใหม่
คนนี้ก็ผู้ชาย
ผู้ชายอีกแล้วผู้ชายเพียบ
ผู้ชาย สวยมากเลย
อืมงานมันไม่มีแบบว่าตูดเป้าเสียขาดหรือเป็นรอยแบบเอ่อเปื้อนหนักอะไรเงี้ยนะ คืองานเขาจะแบบ standard อะเราเราเปิดเราเปิดรอบที่แล้วกี่กระสอบรอบที่แล้วเราเปิดสี่สอบติดใช่ไหมงานก็คือออกแบบประมาณนี้เลยอะ standard มากค่ะงานเขาอะ
เข้มปีเลย
เนี่ยตัวนี้งานมือหนึ่งค่ะ
เดตต็อก
deadstock มือหนึ่งป้ายห้อย ต้นทุนเฉลี่ยตัวละสี่สิบแปดบาทพี่ในกระสอบ Timberland
เยอะเลย
ยู เอส เอ รีบพิมพ์กระสอบใหม่ได้เลยพี่ อืม
แม่พูดถึง
อย่างสวยจริงๆสวยอ่ะ ดูตรงนี้มันดูแบบแบบเอ่อจางนะไม่ชัดนะ แต่จริงๆมันเข้มมากอ่ะมันเข้มมากเลยอ่ะ น่ะดูดิพี่เนี่ยสีกางเกงพี่ สีกางเกงค่ะ เข้มแบบนี้เลย
ลูกแม่นผู้ชาย
ผู้ชายเพียบค่ะ
ฟินดิกโกรส
Fendi Girls
ผู้ชายออกเยอะมาก
อืมผู้ชายออกเยอะมากเลย รอบนี้มาจัดให้แล้วนะคะใครที่พลาดรอบที่แล้วไม่ทันรอบนี้ก็ไม่รู้แล้วล่ะพี่นะจัดให้แล้วนะอันนี้ก็ขอให้แล้วมีแค่สิบหกกระสอบนะคะจัดให้เรียบร้อย
งานเดตต็อก สวยมากเลย
ขอให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนรอบหน้าอีกสี่เดือนถ้าหมดก็คือ ค่อยว่ากันแล้วกันนะคะสำหรับรอบหน้า ให้ไม่ให้อันนี้ตอบไม่ได้นะคะว่าเขาจะให้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราเราตอบไม่ได้จริงๆเอาเป็นว่าราคาพิเศษ
พี่ยังมาหรอ
ขอกันเป็นรอบๆนะคะขอเป็นรอบๆอ่ะเดี๋ยวพวกเราขอตัวปิดไลฟ์ไปก่อนใครสนใจรายการไหนรหัสไหนของ Human พิมพ์รหัส ซี เอฟ เว้นวรรคจำนวนได้เลยนะคะรายการสินค้าโพสต์อยู่ตรงหน้าไทม์ไลน์ไปแล้ว